ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 1 ราศีดวงรวยเปลี่ยนชีวิต หมอลักษณ์ฟันธงชัดๆ ราศีที่ช่วงนี้ดวงรวยเปลี่ยนชีวิตคือราศีนี้เท่านั้น ราศีที่หมอลักษณ์เผยว่าในช่วงนี้ดวงรวยเปลี่ยนชีวิตได้แก่ชาวราศีกุม เนื่องจากดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุมมีตำแหน่งเป็นราชาโชคและดาวศุกร์มีตำแหน่งเป็นมหาอุดทับซ้อนกันจึงมีโอกาสรวยเปลี่ยนชีวิตเพราะฉะนั้นให้ชาวราศีกุมมีความหวังกำลังใจมองหาช่องทางที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตหาโอกาสที่จะทำตัวเองให้ได้เงินได้ทองได้โชคลาภ ใช้สุดยอดสีผึ้งสีปากพูดดีเป็นมงคลโชคมงคลลาภอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครมองหาลู่ทางในการหาทรัพย์รับรองคุณจะรวยและประเด็นสำคัญวันที่ 30 เมษายนที่ดาวพฤหัสบดีย้ายหมอลักษณ์แนะนำให้หาโอกาสไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ที่วัดใดก็ได้ที่จัดเพราะปีนี้ดาวใหญ่ย้ายแค่ดวงเดียวคือดาวพฤหัสบดีตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นก่อนการเปลี่ยนแปลงคือรวยเปลี่ยนชีวิต ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้หมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้รวยเปลี่ยนชีวิตได้แก่ราศีกุม ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ